ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ตื่นขึ้นมาด้วย อากาศที่ หนาวเย็น สบายสบาย ก็เรียกว่าก็ไม่หนาวจนเกินไป ก็ อยู่ในช่วงอากาศสัปปายะ ประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก องศา ก็เป็นการตื่นขึ้นมาทำ <coughs> ความเพียร ทำความเข้าใจ ในสัจธรรมของชีวิต พระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่า กายของเราจิตของเรา วิญญาณธาตุวิญญาณขันธ์ การที่เราจะหลุดพ้น จากวัฏฏะสงสารจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ ก็ด้วยความเพียร เรียกวิริยะ เด็กทั้งก็สบายสบายเช้าๆอย่างนี้ เป็นการ เรียกให้ลุกปลุกให้ตื่น ให้เราได้มา โยนิโสโยมนสิการ ทำความเข้าใจในสัจธรรม <coughs> ก็คือให้รู้แจ้งความจริงของอริยสัจทั้งหลาย จะเป็นทุกข์เป็นสมุทัยเป็นนิโรธเป็นมรรคเป็นผล จนถึง ที่สุดแห่งกองทุกข์ <coughs> ก็คือนิพพาน ดีแล้วก็สบายสบายกระจับกระเฉง ตื่นเช้ามาก็ด้วยจิตที่ ผ่องแผ้วผ่องใส รู้แจ้งรู้จริง นะ ในสัจธรรม พระพุทธเจ้าท่านสอนเราให้ใช้ชีวิต ดำเนินชีวิตของเราให้มีความสุข ซึ่งความสุขที่แท้จริงก็คือสุขในบรมธรรมก็คือบรมสุข สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบเย็นนั้นไม่มี ก็คือการรู้แจ้งรู้จริง ในธาตุในขันธ์ ในวิญญาณ อันนี้ยังก็สบายสบายนะเดินเช้าอย่างนี้เราก็ โดยจิตโดยวิญญาณ <coughs> โดยธาตุรู้ ธาตุตรัสรู้ ภายนอกภายใน รู้นอกรู้ใน การรู้แจ้งรู้จริง ก็จะทำให้จิตวิญญาณของเรานี่เกิดความสว่างไสว รู้แจ้งรู้จริงด้วยปัญญาญาณ ก็ทำให้ ไม่ถูกอาสวะทั้งหลายมาหลอก ทีนี้ท่านก็สบายสบายนะตื่นขึ้นมาแล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองไป ก็ด้วยกายด้วยจิตที่ผ่อนคลายนะท่านทั้งหลาย ก็เป็นการสะท้อนถึงสัจธรรมความจริง ให้เราได้เรียนรู้ ธรรมชาติกายธรรมชาติจิต <coughs> ธรรมชาติของธาตุธาตุโดยธรรมชาติ ก็ถือว่าตื่น เบาๆสบายๆไป ไม่ยึดติดไม่ยึดมั่น ไม่ถือมั่น นั่นเอง ช่วงนี้ก็เป็นช่วง อากาศกำลังพอดีพอดีสปายะ นะ เย็นเย็นสบายสบายไป นะท่านอยู่ที่ใดที่ใดก็ขอให้มีความสุข กับลมหายใจ ชีวิตของคนเรานั้นไม่มีอะไรมากมาย นะแค่ลมหายใจ เราหายใจเข้าหายใจออกชีวิตของเรามีความสุขมันก็มีความสุข สุขในลมหายใจ ท่านก็ลองหายใจลึกๆหายใจยาวๆสบายๆ หายใจเข้าหายใจออกจิต วิญญาณไม่ยึดติดยึดมั่นถือมั่น ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันทะลุทะลวงไป ให้มันลุล่วงไป ความรู้สึกทั้งหลายให้มัน ทะลุทะลวงไป อย่าไปยึดติดอย่าไปยึดมั่นอย่าไปถือมั่นอย่าไปหลงแบกอย่าไปหลงหาม อย่าไปหลงยึดติดยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอัตตาตัวตน ถ้าเรายังยึดติดยึดมั่นถือมั่นอัตตาตัวตนอยู่มันก็จะไม่จบมันก็จะไม่พ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความสมดุล ของวิญญาณธาตุ วิญญาณขันธ์ของกายของเวทนาของจิตของธรรมของอนัตตา พระพุทธเจ้าสอนเราว่าโลกนี้ แท้จริงแล้วไซมันก็แค่ละครโรงใหญ่ โลกคือละครโลกคือหมู่สัตว์ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะอยู่ในสังสารวัฏ เป็นกัปเป็นกัน ก็เรียกเป็นอสงไขย เพราะฉะนั้นอสงไขยนี่ก็คือมันนับไม่ได้ นะ หรือจะขนานับอย่างเรียกว่าอสงไขย คือชีวิตของเราเนี่ยเราเกิดขึ้นมาใน ผืนแผ่นดิน ในโลกใบนี้เนี่ยเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ หลายกัปหลายกันหลายพุทธทันดร ก็คือเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง เหตุที่เราเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏฏะในสังสารวัฏนี่ก็ด้วยอำนาจแห่งอวิชชา อวิชชาก็คือหลงก็เรียกโมหะ อวิชชา อวิชชาเป็นแดนเกิด ไม่ว่าเราจะเกิดอยู่ในรูปเกิดอยู่ในรสเกิดอยู่ในกลิ่นเกิดอยู่ในเสียง เกิดในตาเกิดในหูเกิดในจมูกเกิดในลิ้น เกิดทางกายเกิดทางใจ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนเกิดจากอวิชชาเรียกว่า โมหะ ก็คือหลง หลงยึดติดยึดมั่นถือมั่นหลงปรุงหลงแต่งความเป็นภพเป็นชาติ หลงรูปหลงนาม หลงสิ่งสมมุติ สิ่งอุปโลก เป็นตัวเป็นตน ก็เลยทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสังสารวัฏ ใช้กรรมใช้เวรไม่จบไม่สิ้น <coughs> อย่างนี้เป็นต้น วันนี้ก็สบายสบายนะท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าสอนเราเรื่อง ความจริงแห่งสัจธรรม หรือความจริงแห่งชีวิต โดยธรรมชาติเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมาก ความเป็นชีวิต <coughs> มันไม่มีอะไรมาก นะขอให้กินอิ่มนอนหลับแค่นี้ก็โอเคแล้ว นะ ยามเจ็บยามป่วยเราก็มี ยารักษา นะ มีความพอดี ชีวิต ก็มีความสุขพระพุทธเจ้าท่านสอนเราให้พอกับสิ่งที่มี ดีในสิ่งที่ทำ ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่น สบายสบาย ไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น รู้ ผ่อนสั้นผ่อนยาว รู้จิตในจิตรู้ใจในใจ รู้กายในกายรู้เวทนาในเวทนา รู้ธาตุในธาตุรู้ธรรมในธรรม รู้อดีตในอดีตรู้ปัจจุบันในอนาคตปัจจุบัน อนาคตก็ในอนาคต พระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่มายาลวง มายาลวงก็คือมันไม่มีตัวตนอยู่จริงเหมือนพยับแดด เหมือนคลื่นในมหาสมุทร ก็เป็นละลอกละลอก บางทีมันก็ ขึ้นใหญ่ บางทีมันก็ขึ้นเล็ก มันก็จะเป็นอยู่ของมันอย่างนั้นอย่างนั้น นั่นคือกฎของธรรมชาติ ก็เหมือนกับอนิจจัง อนิจจังมันก็ทำหน้าที่ของมันอยู่ตลอดเวลา นะ มันเป็นธรรมชาติของมัน พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนเราไม่ให้ยึดติดยึดมั่นถือมั่น ท่านสอนเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปแบกมันไว้อย่าไปถือมันไว้ สบายสบายดู ปรงจิตปรงใจของเราให้สบายสบาย นะ เรียกวางใจ นะ เมื่อใจสบายนะใจไม่ยึดติดยึดมั่นถือมั่นกับสรรพสิ่งสรรพธาตุ ไม่ยึดติดยึดมั่นถือมั่นกับอัตตาตัวตน ก็ ย่อมเบาสบายพระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่าธรรมะ ธรรมะก็คือธรรมชาตินี่เองนะไม่มีอะไรมาก ธรรมชาติกายธรรมชาติจิตธรรมชาติของวิญญาณ ธรรมชาติแห่งความรู้สึก ธรรมชาติของเซลล์สมอง ธรรมชาติของธาตุสี่ ธรรมชาติของดินของน้ำของไฟของลมของอากาศธาตุของวิญญาณธาตุ รวมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เรียกว่าธรรมะธรรมะคือธรรมชาตินะท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงนี่เราก็ให้สบายสบาย พระพุทธเจ้าสอนเราว่าให้เดินทางสายกลาง เพราะฉะนั้นเดินทางสายกลางไม่ใช่เดินกลางถนน แต่เดินกลางถนนก็ถูกรถชนตาย เดินทางสายกลางก็ก็คือการวางใจของเรา ไม่ให้หลง ได้หลงเสีย กับสิ่งที่มาที่ไปสิ่งที่จรมาจรไป ไม่ใจของเราไม่ได้ไม่เสียมันก็ไม่เป็นอุปทานมันก็ไม่เป็นภพเป็นชาติ มันก็ไม่เป็นตัวเป็นตน มันก็สบายสบายรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ เพราะฉะนั้นการรู้แจ้งรู้จริงมันก็ย่อมเบาย่อมสบายย่อมไม่หวั่นไหวเป็นสัมมาสติ สัมมาสติก็คือรู้เท่าทันปัจจัยการแห่งอวิชชาตัวตนทั้งหลาย ตัวอวิชชานี่มันจะต่อความยาวสาวความยืด อวิชชาก็คือตัวปรุงแต่ง จะให้สิ่งนี้เป็นสิ่งนั้นจะให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้ ก็คือเป็นตุเป็นตะ เป็นภพเป็นชาติ เวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละคืออวิชชา พระพุทธเจ้าท่านสอนเราให้พิจารณาความเป็นธาตุธาตุอยู่เสมอเสมอเสมอคือสมมุติ นี่คือสมมุติ ตัวตนของเราก็คือสิ่งสมมุติขึ้นมาอุปโลกขึ้นมา แรก เริ่มเกิดมาเราก็ไม่มีชื่อไม่มีอะไรหรอกชื่อก็ไม่มี นะพ่อแม่ของเราก็ตั้งชื่อให้ เด็กชายนั้นเด็กหญิงนี้นะ โตขึ้นมาหน่อยก็เขาก็ยัดเยียด นะ ฝังชิปฝังเซลล์สมองลงไปเรื่อยว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ นี่แหละมันคือ อวิชชานะนั่นหลาย เมื่อรู้ไม่เท่าทันก็เลยยึดติดยึดมั่นถือมั่น เป็นตุเป็นตะ ยื้อแย่งกันแจงแย่งกันจริงดีจริงเด่นกัน <coughs> รันฟันแทงกัน อิจฉาริษยาตาร้อนกัน เหตุปัจจัยก็มาจากอวิชชาตัวเดียวก็คือตัวที่ไม่จบ ฉะนั้นอวิชชามันจึงยักแย่ยักยันไปเรื่อยต่อภพต่อชาติไปเรื่อยต่อความยาวสาวความยืดไปเรื่อย เรียกสาวเศร้าเรียก เรียกว่าอะไร สาวสาวไส้ให้กาจินอย่างนี้เป็นต้นคืออวิชชาเท่านั้นแหละ โลกก็เลยไม่จบ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือมายา โลกคือมายาโลกคือละครโรงใหญ่ มีกรรมเป็นตัวแสดง นะ กี่บท กี่ตอนกี่ฉากมันก็เป็นเรื่องของบุพกรรม กรรมเล็กกรรมน้อยกรรมมากกรรมมีกรรมดีกรรมไม่ดี พิจารณากรรมก็คือการกระทำ ก็ทำ สิ่งใดก็เป็นกรรมในสิ่งนั้น กรรมวาจา กรรมทางกาย กรรมทางใจ มันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ เป็นวัฏฏะ เป็นสังสารวัฏ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปยึดติด อย่าไปยึดมั่น อย่าไปถือมั่นกับมัน ฝนตกแดดออก เย็นร้อนอ่อนแข็ง ก็เป็นเพียงแค่มายา เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ พระพุทธเจ้าจึงสอนเราให้เดินทางสายกลาง ก็คือวางใจ ไม่ได้ไม่เสียกับมันนะ สบายสบายเลยว่าสุญญตาสุญญธาตุ ไม่ยึดติดยึดมั่นถือมั่นกับมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็สลายไปอนิจจังไป คือกฎของพระไตรลักษณ์ รูปธาตุนามธาตุรูปธรรมนามธรรม มันก็เป็นเช่นนั้นเองนะท่านทั้งหลาย ท่านก็จะได้สบายสบายจิตวิญญาณธาตุ ความรู้สึกนึกคิดมันก็จะได้ไม่ หลงได้หลงเสียหลงมีหลงเป็น จะได้เบาๆสบายๆเรียกว่ามัชฌิมปฏิปทา เดินทางสายกลาง เพราะฉะนั้นเดินทางสายกลางก็คือนั่นแหละไม่ได้ไม่เสียนั่นแหละไม่ปรุงแต่ง ไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น ไม่มีตัวตนอนิจจังผันแปรตลอด ลุล่วงตลอด และท่านทั้งหลายก็จะได้เบาสบายรู้แจ้งอริยสัจว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค จิตมันก็จะได้นิพพาน เป็นจะนิพพานก็เกิดดับแล้วเย็นแล้วไม่ทุกข์แล้ว ไม่หลงเกิดหลงตายกับสิ่งที่ผ่านมาผ่านไปไม่หลงเกิดหลงตายกับสิ่งที่จรมาจรไป ก็คือไม่ได้ไม่เสียนั่นแหละนะ สบายสบายลุล่วงตลอด วิญญาณภายในก็ลุล่วงวิญญาณภายนอกก็ลุล่วง ก็เป็นความสมดุลของธาตุโดยธรรมชาติ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนเราไม่ให้ยึดติดยึดมั่นถือมั่นกับ ขันธ์ทั้งห้า นะ ขันธ์ห้านี้มันเป็นของหนัก แต่เรายังยึดติดยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนอยู่แล้วมันก็แบกของหนัก ตายไปแล้วก็กลับมาเกิดใหม่ เกิดใหม่ก็มาทุกข์ใหม่เหมือนเดิมมันเป็นอยู่อย่างนี้นะท่านทั้งหลาย เดียงกันสบายสบายนะจนเช้าก็ สบายสบายนะก็โดยจิตวิญญาณที่ เบาสบาย ยามเช้าอย่างนี้ก็ อากาศกำลังดี ออกซิเจน สดชื่น ก็ เรียกว่าอากาศช่วงเช้านี่มันจะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ นะ มันจะมีความสมดุลในตัวมันเอง นะ ตื่นเช้าท่านก็ทำให้สบายสบายนะวางใจของเราให้ เบาสบาย นะ ไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น เรื่องราวทั้งหลายในวัฏฏะในสังสารวัฏ เรื่องราวทั้งหลายในโลกใบนี้เป็นเพียงแค่มายา นะ ถ้าเรายึดติดยึดมั่นถือมั่น เป็นตัวเป็นตนมันก็เป็นอุปทานก็เป็นทุกข์ เมื่อเราไม่ยึดติดยึดมั่นถือมั่นกับมันก็ ผ่านไป เดี๋ยวก็ผ่านไปนะ มันเป็นกฎของธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนเราให้วางใจ สบายสบาย ไม่ได้ไม่เสีย รู้เท่าทันปัจจัยการแห่ง อวิชชาตัวตนตลอด สิ่งใดและสิ่งใดที่เราหลงไปยึดติดยึดมั่นถือมั่นมันก็ทำให้เกิดทุกข์นะนะ ทำให้เกิดอุปทาน ทำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะในสังสารวัฏ ไม่จบไม่สิ้นก็ด้วยอวิชชาตัวเดียวนะท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นก็สบายสบายนะ เห็นไหม เห็นธรรมชาติของจิตจิตโดยธรรมชาติก็คือจิตที่มันไร้ตัวตนไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น ไม่มีสิ่งใดเป็นสิ่งใด ไม่ได้ไม่เสียกับอะไรอะไรก็ผ่านไปลุล่วงไป แล้วจิตมันจะได้เบาสบายนะท่านทั้งหลายเรียกว่ารู้ เมื่อรู้แจ้งรู้จริงเสียแล้วก็ย่อมไม่เป็นทุกข์ รู้แจ้งรู้จริงแล้วก็ย่อมเบาย่อมสบาย รู้แจ้งรู้จริงเสียแล้วก็ย่อมไม่ข้องไม่คาไม่ติดไม่ขัด รู้แจ้งรู้จริงเสียแล้วก็ย่อมเห็นอริยสัจตามความเป็นจริง เห็นทุกข์เห็นสมุทัย เห็นความดับเย็น พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ควรยึดติดยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป สบายสบายไปปรับธาตุ ปรับสมดุล ในกายธาตุในจิตธาตุตลอดวิญญาณธาตุตลอดเขาก็ไม่ใช่เราก็ไม่ใช่ นะก็เป็นเพียงแค่สิ่งอุปโลกขึ้นมาสมมติขึ้นมาก็อย่างนั้นเองเท่านั้นเอง ทีนี้เราก็จะได้สบายๆนะท่านทั้งหลาย ก็เรียกเป็นการปรับสมดุล ในตาหูจมูกลิ้นกายใจความรู้สึกนึกคิด เห็นไหม เห็นธรรมชาติโดยธรรมชาติไหมอย่างนั้นแหละ จิตมันจะได้สบายๆไปลุล่วงไป ก็ เป็นการสอดคล้องกับสัจธรรมก็คือธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติ นะ สบายสบาย นะท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ ให้เกิดความพอดี เรียกสมดุล จิตสมดุลกายสมดุลวิญญาณธาตุสมดุล ตาหูจมูกลิ้นกายใจความรู้สึกนึกคิดอดีตปัจจุบันอนาคตก็พอดี ไม่มากเกินไม่น้อยเกิน นะ ไม่ตึงจนเกินไปไม่หย่อนยานจนเกินไปมาชิมา ปฏิปดานะไม่ได้ไม่เสียนั่นแหละ ไม่จิตมันไม่ได้ไม่เสียซะแล้วมันก็ย่อมเบาสบายไปนะ มันก็ไม่ยึดติดยึดมั่นหรือมั่นมันก็ผ่านไปลุล่วงไป นะท่านทั้งหลาย เป็นฉะนั้นเช้าที่สดใสใจที่เบิกบาน รู้แจ้งความจริงอริยสัจ ภายนอกภายในก็เป็นเอกคตาจิตไป จิตเป็นดวงเดียวกับแผ่นฟ้าแผ่นดิน จิตเป็นหนึ่งเดียวกับธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม เบาๆสบาย ไม่ยึดติดไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นผ่อนสั้นผ่อนยาวไป ท่านทั้งหลาย เป็นฉะนั้นในกายก็ดีในจิตก็ดีวิญญาณธาตุก็ดีวิญญาณขันธ์ก็ดี อายตนะปัสสะทั้งหลายก็ดีตาหูจมูกลิ้นกายใจความรู้สึกนึกคิดอดีตปัจจุบันอนาคตก็ดีก็ให้มันมีความ สมดุล พระพุทธเจ้าสอนเราว่าความพอดีนั่นแหละคือธรรมะธรรมะก็คือความพอดี นะ พอแล้วจึงเรียกว่าดี พอดีพอดี สบายสบายก็คือธรรมชาตินะท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในกายธาตุในจิตธาตุในวิญญาณธาตุ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะได้ลื่นไหลไป โดยอิสระเสรีไม่ข้องไม่คาไม่ติดไม่ขัด โบยบินไปในอากาศปราศจากร่องรอย ไม่ยึดติดยึดมั่นไม่ถือมั่นไม่มีตัวตนก็พ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นในกายก็ดีในจิตก็ดีในวิญญาณธาตุก็ดีวิญญาณขันธ์ก็ดี ก็ขอให้มีความสมดุลสมดุลเรียกว่า จิตที่มีความพอดี ก็คือจิตที่ปราศจากอุปทานนั่นเองขออนุโมทนา